โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะก็มาอยู่ในช่องของ Koonkam นะฮะ และซีรีส์นี้ผมก็ <coughs> จะมาเล่นต่อจาก พอดีว่าผมไม่ได้อัดนะฮะซีรีส์นี้ ผมก็เล่นกับอาคุณอวเบกกับคุณปันนะ ก็ขึ้นไปได้แล้วนะ วันแรกแม่งจะขึ้นเลยนะฮะ เอาทำไมขึ้นไม่ได้ เอาซวยแล้วอ่ะ เอาไม่เป็นไร เนี่ยฮะ ผมก็สร้างกันเรียบร้อยเลย อืม ผมก็จะมาอัดต่อจากนี้ไปเลยนะ ก็ไหนๆก็อัดได้แล้ว ผมก็จะอัดไปเลย <coughs> นะครับผม ก็ภารกิจก็เหมือนเดิมในซีรีส์นี้นะ ซีรีส์อิตาพีก็คือ ภารกิจ <coughs> ที่จะให้เราขึ้นไปให้ได้ นะครับผม ไป อ้าวทำไมมันขึ้นไม่ได้ เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยวเจอแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอประสบการณ์ของผมอีก โอเค โอเค แค่นั้นละ ไปฮะ ขึ้นไปฮะ ผมก็แค่ขึ้นไปสำรวจอย่างเดียวนะฮะ ยังไม่ได้ อาทำอะไรเลย อ่า <coughs> ปึ๊บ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  เห็นไหมฮะ ยังไม่มีอะไรเลยฮะ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวจะแรนดอมโชว์ฮะ อือหือ ไม่น่าเอามาไว้เลย ตายแล้ว กินเลย กินเลย กินด่วนๆ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัด <coughs> เอ้ย ภาคนี้สิ พูดผิด ภาคนี้เราก็จะมา อืม ภาคอีกแล้ว part นี้ เออ ใช่ part นี้เราก็จะมา เริ่มไปสร้างบ้านข้างบนกันแล้วนะครับผม โอเค stick อาจจะต้อง คับขวานไว้ โอเค อ่า เกาะครบแล้ว โอเค อ่า จะสร้างบ้านโดย โดยอะไรดีอะ cobblestone ไหม หรือว่า wooden plank ดี ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าทรัพยากรอะไรเราเยอะที่สุด น่าจะต้องเป็น cobblestone นะมั้ง ฮะ part นี้ครับ ขุดยาว ไปเลยหมูเฮา torch โอ้ torch แล้วก็มีน้อยด้วยแฮะ อืม นี่ผมก็ปิดโหมดซอมบี้ไว้นะ หรือจะเปิดดี อืม ไม่งั้นก็ไม่ใช่ Minecraft Survival สิ ใช่ไหมครับ พอเปิดปุ๊บ สิ่งที่มันบรรลัยสำหรับซีดนี้ก็จะเกิดขึ้นนะฮะ ไปฮะ ลงไปฮะ อืม เสีย creeper หรอย <laughs> ไอ้รอยนี่ฮะ จริงๆ พวกเราโดนบึ้มกันไปแล้วนะ <laughs> อ่ะ ไป ขุดต่อ ไป เฮ้ย ตายแล้ว อ่า โอเค ก็ <laughs> part part นี้ก็คงจะน่าเบื่อหน่อยนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้สร้างบ้าน ก็ไม่แน่ผมอาจจะตัดคลิปด้วยซ้ำมามั้งครับ เอาสักกี่ชุดเดียว เอาสักสองชุด อ้าว ชิบหายของเต็ม ว้ายตายแล้ว ไปไปขึ้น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  ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค เฮ้ย โอเค ทำไมตรงนี้มืดมืดโอเค อ่า สิ่งตอน สิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือ ทอช นะครับ ซึ่งมืดแล้ว ก็คือนอนเลยแล้วกัน <laughs> ว่าแล้ว นอน ราตรีสวัสดิ์ครับ โอเค ตื่นละ อ่า ได้ข่าวมีกระจก โอเค ว่าไงครับ ถ้าเรารวยทอสเมื่อไหร่เราก็จะ ไป ปักไว้รอบเกาะเลย ใต้เกาะรอบๆเลย มันจะได้ ไม่มี monster เกิดนะครับ เสียงอะไร ตกใจ ปิดก่อน อืม เก็บไป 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 เอ่อ เก็บไปด้วย ยังไม่จำเป็น โอเค เอาสักสามชุดก็ได้นะครับ โย ไปเลย let's go โอ้เสียว เฮ้ย เอ๊ะทรัพยากรล้ำค่าครับ <laughs> ก็มันน่าจะเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะสำหรับ ทอช เนี่ย โอ้ เจอเหล็กด้วยแฮะ ทอช เนี่ยคือ เอ้ย โคเนี่ย คือเวลาเราเจออันนึงเนี่ย มันจะไม่มีแค่อันเดียวหรอกฮะ มันจะชอบมาแบบยอมใหญ่ๆเลยฮะ ไม่เหมือนพวก iron นะ iron กับ diamond นะ ยิ่ง diamond เนี่ยเจอที่แค่สองอันแค่เนี้ย ไม่รู้จะโผล่มาทำแตงอะไรนะฮะ โอเค เก็บ เก็บให้หมด เนี่ย ทรัพยากรล้ำค่า <laughs> โอ้โห ข้างบนมี หมดแล้ว <coughs> ก็สำหรับเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดห้า นะ ก็คือเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนั่นแหละ จะพูดทำไมวะ โอเค ไป กดข้างล่างต่อ โอเค ก็ยังดีที่มันเจอมากกว่าสองนะ เงย โอเค ไม่เจอ จบ อ้าว ข้างล่างมี เซตโก อย่าดักนะ อย่านั่นนั่นนั่นเอ๊ะเจ๊ <laughs> เอามา โอ้ shit เยี่ยม อะไร แหมเดินกันจังเลยมันไส้ ก็คือผมไม่ได้กลัวหรอกแต่ผมรำคาญ นะครับ คลิปโป้งคลิปเปอร์ผมไม่เคยกลัว นะครับ ไม่รู้ว่าโมหรือเปล่านะ ก็ อ่า ผมก็ ขออนุญาตใช้มอดหน่อยแล้วกัน นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ เออ นั่นแหละ มอดคำสั่งฮะ ปลั๊กอินนะฮะ S P E E D Speed สอง โอเคฮะ จะเห็นภาพมันแบบ อย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือ มันไม่ได้ช่วยให้ขุดเร็วเลยเลย มันแค่เดินเร็วขึ้นนะ อ่า โอเค ปากทอไปอย่างนี้แหละ ไป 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 เอ้า ไปครับ touch อืม ได้ ได้ทอดแปดชุด นะครับ มาอีก โอ้ สามเจ็ดอันเนี่ย โอ้ ใช้ได้แล้ว ครับ สติ๊กอีก เสร็จข้าพเจ้า รู้เรื่องครับ ถ้าเราหกสิบสี่อันแล้วก็ โอเคก็ไปกันเลย โอ้โห เพื่อนมา อะไรอ่ะ เนี่ยผมทำน้ำวนไว้ฮะ เพื่อดักซอมบี้นั่นเองฮะ จริงๆมันไม่ได้ตั้งใจทำนะ แต่ว่า มันมาแล้วก็ใช้มันเป็นประโยชน์ไปซะเลย นะครับ ไป โอเค วู้ฮู้ โอเค ถึงนี่แล้ว โอ้โห อ่ะ เราตั้งเป้าไว้ที่สามชุดใช่ไหมฮะ เวลาเราขุดเนี่ย ถ้าเราขุดตรงเนี่ยมันก็จะอาจจะไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะ มันเป็นทฤษฎีของผมกับคุณปันนะฮะ ที่คิดขึ้นมา แต่ไม่รู้คนอื่นจะคิดเหมือนกันหรือเปล่านะ ก็คือ ขุดไปเหอะ ไม่รู้จะขุดไปทำอะไร อ่า ทฤษฎีของผมกับคุณปานก็คือ เวลาขุดอ้อมเนี่ยมันจะเจออะไรง่ายกว่า นะ เอาสโตนมีอย่างนั้นอ่ะ สิบอันพอฮะ เปลือง เปลืองช่อง เอาไปทำอะไรเยอะแยะ จึ๊บ โอเค อ้าว เจอทอง ไม่รู้ว่าไปทำแต่งอะไรนะฮะ <coughs> เอาไว้ประดับเล่นๆนะ แต่ก็เอาเถอะ มันได้ฮะ ถึงมันจะไม่มี ไม่มีมูลค่าสำหรับพวกผมก็ มันก็เอาไว้ประดับได้ฮะ โอเค เท่าไหร่แล้ว หกสิบสี่ สองชุดแล้ว อีกชุดหนึ่ง โอเค แล้วปักอะไรตรงนี้นะ ต้องปักตรงนี้ โอเค อ้าว แป๊บเดียวสุดโลกแล้วฮะ ไปขึ้น เราก็อ้อมอีกทีหนึ่ง ก็คืออ้อมมาตรงนี้ โอเค ก็ทองมันก็ มันไม่รู้มันจะหายากอะไรกันนักกันหนาในเมื่อมันไม่ค่อยมีค่าอะไรอยู่แล้ว เนี่ย เออ เอ้ย อันนี้ไอรอนแฮะ เสร็จข้าพเจ้า ข้าพเจ้าแน่นอน โอ้ ตอนนี้เจอแล้วครับ สามอันครับ สามอันครับ เห็นไหมครับ มาทีนี้มาแบบไม่น่า ไม่น่าคาดหวังมาอะไรมากอะฮะ เพราะจะเอนชานก็เอนชานไม่ได้ใช่ไหมฮะ ตายแล้ว ภาคนี้มันน่าจะมีให้เอนชานนะ อ่า ถ้าทีมงานโมแจงฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะฮะ ผมก็ขอให้อัปเดตภาคต่อไปฮะ ให้มันมีหิวด้วยฮะ หิวกับเอนชานได้เนี่ย มันก็จะเหมือนคอมยิ่งขึ้นนะฮะ ก็จริงๆหิวผมก็ไม่ ไม่ค่อยอยากได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันยุ่งยากนะ ขุดล้อไปเลยแล้วกัน โอ้ เลสโตน เพื่อ ขุดไปเถอะ ตันแฮะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ สามชุดแล้ว ไปเลย ไปไปไป let's go let's go อ้าว ตะวันตกดินแล้วแฮะ สวยแล้วครับ